ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe ช่องที่รวมรถยนต์ยุคใหม่เพื่อสายตาคนไทย ตรงหน้าเราวันนี้คือ Toyota Fortuner PPV ปี 2026 สีดำลึกลับที่ปรับโฉมใหม่ใช้ไลทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและขุมพลังที่เหมาะกับการใช้งานจริงทั้งในเมืองกรุงเทพมหานคร และเส้นทางเขาในเชียงใหม่ สีดำ Lunar Black เคลือบด้วยนาโนเซรามิก 3 ชั้นสะท้อนแสงเนียนเงาด้านหน้าดุดันด้วยกระจังสีดำด้านไฟหน้า Matrix LED ที่กระพริบต้อนรับเมื่อใช้คีย์การ์ด NFC ฝากระโปรงนูนกระบอกล้อขยายขึ้นอัดล้ออัลลอยเทอร์ไบขนาด 21 นิ้วสวมยางเศษ 265 ส่วน 45 ดอกจันดอกจันรองรับทั้ง City Life และดินแดงเขาใหญ่ ด้านบนเป็นสอโพเลอร์หลังคาสีเงาดำพร้อมเสารับสัญญาณ 5G สำหรับระบบนำทางสดและจราจร เปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารจะพบกับความหรูระดับ Executive Seat หุ้มหนัง Nappa สีดำแต่เดินด้ายแดงครอบเบาะเบาะหน้าเย็นสบายด้วยพัดลมระบายอากาศ หน้าจอลอยกลางขนาด 15 นิ้วรองรับภาษาไทยและอังกฤษบน Android Automotive มี OTA อัปเดตทุกไตรมาสหน้าปัดดิจิทัลโค้ง 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลนำทางความดันยาง และการไหลของพลังงานไฮไลท์อยู่ที่ไฟ ambient 64 สีที่กิบกับจังหวะเพลงใน Spotify รองรับได้ทั้งย่านทองหล่อรถยนต์คันนี้รองรับผู้โดยสารแถว 2 ด้วยเบาะกัปตันซีทพร้อมที่พักขาและแท่นชาร์จไร้สาย 50 วัตต์แถว 3 พับขึ้นลงใน 10 วินาทีพร้อมพื้นที่เข่ากว้าง 820 มิลลิเมตร สำหรับเดินทางล่องหัวหินสว่างสบายด้วยหลังคากระจกพาโนรามาฟิล์มปรับแสงได้ เหมาะกับแสงแดด midday ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้า 70 กิโลวัตต์ เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดกำลังรวม 290 แรงม้าแรงบิด 650 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 8.4 วินาทีอัตราสิ้นเปลืองราว 17 กิโลเมตร ลิตรแบตลิโทไททาเนต 1.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ดักพลัง regen ไว้แต่มอเตอร์ลื่นให้วิ่งช้าแบบ EV ที่ซอยสุขุมวิทได้ถึง 15 กิโลเมตร ชั่วโมง นาน 2 กิโลเมตร ส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ มี eDiff ที่กระจายแรงบิด 1,500 นิวตันเมตร ช่วยทรงตัวบนเขาแม่ฮ่องสอน ระบบเบรกหน้ามีคาลิเปอร์ 6 ลูกสูบจับจานดับ นอก 356 มิลลิเมตร มี regen กำลัง 100 กิโลวัตต์รองรับการใช้งานผ้าเบรกมากกว่า 150,000 กิโลเมตร โครงรถน้ำหนักเบาลง 55 กิโลกรัม ฝัง cross member บอโรนเพิ่มความแข็งแรงและนุ่มนวลพร้อมโช้คปรับอัตโนมัติ 50 คอระงอต่อวินาทีเลอบโหมด Sport Comfort ได้ตามสภาพถนน ความปลอดภัยโหด Flight Guardian 4.0 มีเรดาร์มิลลิเมตร กล้อง 3 โฟกัส เรดาร์ข้างตัวพร้อมระบบ L2 บวก Cruise ควบคุมจากหยุดจนถึง 140 กิโลเมตร ชั่วโมง Lane Trace ยังเห็นเส้นขาวแม้ฝนช่วงสงกรานต์และ Junction Assist เบรกอัตโนมัติตอนมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า กล้องวัดอุณหภูมิบนหลังคาช่วย detect กระทิงคืนทางชนบทไฟ 8 จุดครบทั้งลำคัน และเซ็นเซอร์จับคนง่วงนอนบนพวงมาลัย ความจุห้องเก็บของคือจุดแข็งฝาท้ายไฟฟ้ารองรับการเตะท้ายเปิด พื้นที่เก็บหลังเบาะ 3 680 ลิตร ขยับเบาะลงเหลือ 1,590 ลิตร มีช่องเก็บรองเท้าสาย V2L 3.0 กิโลวัตต์ และชุดชงกาแฟแบบพกพาด้านนบนมีราวหลังคารับน้ำหนัก 100 กิโลกรัม เกาะหน้าน้ำสูง 235 มิลลิเมตร กวาดน้ำได้ 800 มิลลิเมตร พร้อมชุดสนอร์เกลเสริมแม่น้ำนาใกล้กรุงเทพมหานคร ค่าใช้จ่ายถูกลงใช้น้ำมัน B7 ที่ 32 บาท ลิตรค่าน้ำมัน 1 บาท 90 สตางค์ กิโลเมตร ในขณะที่รุ่นเก่าราว 3 บาท กิโลเมตร เข้า service ทุก 15,000 กิโลเมตร เปลี่ยนแค่ถ่ายน้ำมันพ่วงกรองและเช็คระบบไฮบริดรับประกันแบต 8 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร ประกันช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปีเบี้ย ประกันประหยัดเกรดเทียบ Corolla Cross Hybrid ราคาขาย 1.79 ล้านบาทสำหรับไอคอนชุดพิเศษ Black Icon Edition รวม Wall Box และฟรีภาษีปีแรกภายใต้ PPV Subsidy for League รัฐเขียนลดหย่อนได้ 120%การส่งมอบเริ่ม Q3 ปีนี้จองครบแล้ว 900 คันสีดำจองแล้วกว่า 60% ทดลองขับจริงรู้สึกต่างแบบด้าน EV Turbo lag หายการบังคับนิ่งขึ้นเสียงในห้องโดยสาร 64 เดซิเบลที่ 110 กิโลเมตร ชั่วโมง ผู้คนหันมองไฟ LED ติดตัวหลังสีแดงและปลายท่อไอเสียคู่กรอบโลโก้ไฮบริดที่บ่งบอกพลังสมัยใหม่ยังลากพ่วงเรือเวกได้จากปทุมธานีหนองเตาเสริม regen ช่วยเบรก ในตลาดที่ดีไซน์มักแค่พ่วงเทคโนโลยี รถคันนี้มีทั้งสไตล์และ substance โยกย้ายในเมืองขึ้นเขาประหยัดและปลอดภัยแบบรถยุโรป หากรู้สึกอยากลองกดไลค์กดติดตามและแจ้งเหตุที่อยากนำรถคันนี้ไปขับแรกที่ไหนกันบ้าง Auto Vibe จะนำท่านไปรีวิวรถ EV Hybrid Hydrogen รุ่นใหม่ทุกคันในไทยขับฉลาดกล้าท้าโลกและรักษาวิเบเอาไว้เจอกันในรีวิวต่อไปครับ